เมนูของเราวันนี้นะคะปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ พอดีเราไปกินที่ร้านอาหารแล้วแอบติดใจในรสชาตินะคะ ก็เลยไปจากตลาดนะคะ ได้ปลาหมึกหอมมาครึ่งกิโลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะเลยนะคะนำกระเทียมนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไข่เค็มนะคะ เอามาแต่ไข่แดงนะคะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ลงไปผัดกับ กระเทียมให้หอมเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เนื้อปลาหมึกนะคะ เราได้นำการไปลวกน้ำไว้ก่อนแล้วนะคะ ให้มันสุกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ปลาหมึกนะคะ ลงไปผัดกับส่วนผสมได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีน้ำพริกเผานะคะ น้ำมันหอยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงเอลซ่า แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ พร้อมรับประทาน